ชมนะอ่ะจากขบวนแห่ยี่เป็งสุดปังใครถ้าเกิดว่าอยากปังอยากดังกว่านี้ตามพลอยมาเลยค่ะกับข่าวนี้นะคะจะพาไปเสริมความปังเสริมสิริมงคลกับนักแสดงสาวตรีนันทรัตน์และหนุ่มเฟิร์สสุภากรที่วัดสว่างอารมณ์จังหืวัดนครปฐมคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม อ ม ค่ะ
คือทั้งคู่เนี่ยเขาตั้งใจเดินทางไปไหว้หลวงพ่อแป๊ะพร้อมกับให้ท่านทำพิธีลงยันหลังมือเปิดฟ้าเปิดดินเปิดเมืองบาดาลและเปิดทรัพย์นี่สำคัญเลยนะคะ
อืม เจิมเจิม เจิม
ใช่แล้วเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล
ค่ะ
พร้อมกับแจกเงินให้กับชาวบ้านที่เดินทางมาทำบุญที่วัดด้วยใจบุญสุดๆเสริมความปังเสร็จแล้วพี่แจ๊คขาเชอรี่ขาน้องตรีกับน้องเฟิร์นเนี่ยก็ไปกราบขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณ
โอ้นี่ไงแจกเงิน ขา อืม
เรารู้กันดีอยู่แล้วว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นเทพแห่งความร่ำรวยเนาะ
ค่ะ
ไปถึงปุ๊บนี่เลยค่ะคล้องพวงมาลัยสีแดงให้กับท่านมาขอโชคจากเทพแห่งความร่ำรวยโชคลาภแล้วจะช้าอยู่ใยล่ะคะไปจุดธูปลุ้นตัวเลขกันเลยดีกว่าไหมล่ะอ่ะมาดูเลขธูปของน้องตรีนะคะคุณผู้ชมเลขธูปของน้องตรีเนี่ยได้เลขสี่และเลขหนึ่งอ่า
อืม หนึ่งอีกแล้ว
สี่หนึ่งอ่าคุณผู้ชมแล้วจะบอกว่า
หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง สองหนึ่งสามสี่
พอจุดเสร็จปุ๊บอ่ะ
ค่ะ
มันล้มคว่ำไปค่ะ
อ๋อ
เออไม่รู้ว่าลักษณะของการล้มคว่ำไปเราจะต้องตีความหมายว่ายังไงต่อไปอีกเหมือนกัน
มันอาจจะกลับหรือเปล่า หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
เออ
อะไรเงี้ย
ก็อาจจะเป็นไปได้ส่วนธูปของน้องเฟิร์สค่ะขึ้นมาก่อนเลยสี่สี่พอขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บล้มไปอีกเหมือนกันพี่แจ๊ค
ค่ะ แล้วมันจะกลับยังไงอ่ะ มันเบิ้ลอ่ะ
นั่นน่ะสิ
มันคู่อ่ะ
ก็กลับไปกลับมาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะเออ
ค่ะ นะคะ ส่วนข่าวนี้ ค่ะ จะพาไป เชอรี่ค่ะ